สวัสดีครับผมไก่มูนวันนี้เรามาอยู่เกม The Forest นะมาย้อนวันวานกันดีกว่าเกมเก่าๆนะตอนนี้เราก็อยู่กับ <laughs> ใครครับ พูดหน่อยสิ
อยู่กับน้องมีนา
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กับแฟนของผมเองนะท่านผู้ชมเปิดมาปุ๊บก็เล่น The Forest กันเลยพอดี The Forest มันลดราคานะเหลือนิดเดียวนะก็เลยซื้อให้นะมาเล่นด้วยกันนิดหน่อยนะ ย้อนวันวานนะเกมเก่าๆนะใครคิดถึงบ้างเกมแบบนี้นะช่วงนั้นนี่แบบ บูมบูมเลยอยากเล่นมากเลยแฟนผมก็จะไม่รู้อะไรเลยนะสำหรับเรื่องของเกมนะเพราะว่าเขาเพิ่งมาแตะการเล่นเกมก็ครั้งนี้แหละนะท่านผู้ชม เธอเห็นไหมหลอดข้างล่างไอ้ด้านขวาล่างขวามันคือหลอดการหิวน้ำหิวข้าวแล้วก็หลอดพลังงาน แล้วก็อะไรวะเขาเรียก ไอ้ หลอดชุดเกราะ นั่นแหละ <laughs> มันจะมีหลอดชุดเกราะแล้วก็หลอดเลือดนะ แต่ว่าหลอดชุดเกราะเรายังไม่มีเพราะว่าเรายังไม่มีเกราะนะเธอ เขาอยากทำอันนี้อ่ะธนูเธอได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยิน
<laughs> เธอมาดูอะไรมาดูอะไร
เนี่ย
เธอดูอะไรเธออย่าวิ่งหนี เรามองหน้ามันจะกลัวเธอ
เขาเห็นแล้ว
เราต้องสบตามันไว้มันก็เหมือนหมาแหละที่พยายามจะกัดเราแต่ถ้าเรามองมันก็จะกลัวเห็นไหมเห็นไหม
เหรอ
เคยดูธี่หยดไหม
เหมือนผีที่จบเลย
ธี่หยดอ่ะธี่หยดอ่ะเนี่ยผีในธี่หยดอ่ะ
เออ
<laughs> ไอ้ผีในป่าเนี่ยเห็นไหมผีในป่าเธอ อย่าไปกลัวอย่าไปหยองอย่าไปหยอง
ที่เห็นมันขึ้นต้นไม้ไปอ่ะ
เธออย่าไปใกล้ต้นไม้ตรงนั้นมันโดดใส่หัวนะ <laughs> เฮ้ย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 หัวหัว
ว่า
กูสับมึงนะกูสับมึงนะ เฮียกูสับมึงนะ เธอมันขี้กลัวจะตายเธออย่าไปกลัวมันดิ
เออนี่อีกตัวหนึ่ง
เธอมันมาเต็มเลยเธอมันเรียกเพื่อนแล้วมันเป็นสิบเลยเธอในป่าเต็มเลยเขาเห็นในป่า <laughs> เธอโดนตี เธอ ขี้ขวากันได้ขี้ขวากันได้เธอ มันกิ้งหลบด้วยไอ้เฮียมัน <laughs> คือ เนี่ยมัน
มาดิ
Dark Souls อ่ะไอ้เฮียเราเป็นบอสเราเป็นบอส สับมันสับมันเธอสับมันเออมันตายแล้วเธอมันตายแล้ว
มาดิ
เธอใจเย็นเธอใจเย็นมันตายแล้วเธอ สับหัวขาดไปแล้ว เอ้าพอแบกปุ๊บหัวไม่งอกกลับมาเลย เธอดูหน้าพวกมันดิเฮ้ยมันกิ้งหลบด้วยเธอ
ใช่มันกิ้งหลบมันมีสองตัวแค่นี้ป่ะ
ไม่มันในป่าเขาเห็นอ่ะ มันช้าจะตายพวกนี้นี่ยังกากอยู่พวกนี้อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เออ อ๋ออันนี้คือยังกากใช่ไหม
<laughs> ยังกากอยู่ยังไม่กลายพันธุ์ โอ้ยโอ้ยมันกากแต่มันไอ้เฮียนี่มันช้าเกินไปครับว่าสำหรับเขา ต้องอันนี้เลย คมกว่าเยอะคมกว่าเยอะ
เสียบ
เธอเอานี่คืออาหารของเรานะมาเอาอาหารกลับบ้านหาที่อยู่ <laughs> ช่องเรายังไม่ใหญ่มากนะคุณผู้ชมผมว่า ไม่เซ็นเซอร์มันก็น่าจะปลอดภัยนะผมว่า <laughs> กับอะไรแบบนี้นะ ใช่ไหมเธอ
ใช่
ไปวางอาหารเราไว้วางอาหารเรา <laughs> กด B กด B เพื่อสร้างเธอกด B เพื่อสร้าง
กดอะไรนะกด B
ใช่กด B มันจะบอกสุดครับเห็นไหม ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำกองไฟเลยแล้วกันนะ ไป
<coughs>
เราจะทำกองไฟไว้ตรงนี้นะเธอกด E เธอมาเอาหินเอาอะไรมาใส่หน่อยตรงนี้เนี่ยเนี่ยเก็บหินมาไหมเอามาใส่กด E กด E
ครับ
นี่แหละเราจุดไฟได้แล้ว แล้วกด E อีกครั้งมันจะเป็นการจุดไฟใส่เห็นไหม นี่
หัว เธอมาตีเขาทำไม
เธอไม่ได้เขาไม่ได้ตีเธอนะไปโดนกองไฟไฟไหม้เห็นไหม กินนี่กินนี่เธอกด E ครั้งกินนี่
เดี๋ยว
นี่เนื้ออร่อย <laughs> เนื้ออร่อยเนี่ยสร้างบ้านแบบไหนดีเอาสร้างเป็นกระต๊อบก่อนไหมกระต๊อบง่ายๆเรียบง่ายเรียบง่ายก่อนเนาะ
ได้ได้แบบนั้นได้
ฮะกด R เพื่อหมุนได้โอเคลืมไปหมดแล้วนะพี่ไข่มูลลืมละ
เสียงเขา
นี่โอ้เธอใช้ไม้80นะ เธอชอบไปโดนไฟลวกจังวะ <laughs> ตายเขาว่าละโอ้ย
เออ
เธอคือชอบไปโดนไฟลวกเธอ
เขาเดินพลาดนิดหน่อยเอง
เนี่ยเขากำลังตัดไม้เขาอยากได้ซุงเอาไปสร้างบ้านตรงนั้นอ่ะเธอเห็นไหม มาตัดไม้ช่วยกันเธอ
โดนไม้ทับตาย
ไม้ล้มใส่หัวตายห่าเลย
<chuckles>
ไปเอาไม้มาใส่เธอ
เชื่อไหมว่าตอนนี้เขามองไม่เห็นอะไรเลย
เธอกด L ดิกด L กด L
ไม้เขาหายไปไหนหมดอ่ะ
ผมไม่รู้ เข้ามาแล้ว
เธอเก็บ
เธอขึ้นไหมขึ้นมา
อ๋อตก
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นแล้วไปไม่ได้อะไรวะ เฮ้ยได้อยู่ได้ไหม
เออมี <chuckles> ทำไมมันสู้ชีวิตจังอะ
เอาไม่ขนไม้เอาไม่ขนไม้อันนั้นนั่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 น
เธอเขาจะตุยเลยนะ
คุยเรื่อง
กระเพาะ มันไม่มีอะไรให้กินแล้ว
จะกินขนมไหมเอาขนมไหม
เอามา
เอาไปอ่ะกินขนมกินขนมหนมนะหนมนะระวังนะ ตอนคืนนี้เขาคานเข้าไปเห็นไหมหนมนะ หนมนะหนมนะ
<chuckles>
อ่ะหนมนะเร็วเร็วมาเอาหนมนะ
เออเฮียนะดี
กดอีครั้งกดอีครั้งหนมนะหนมนะจำได้ไหมหนมนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมไม่นึกว่าจะเช้าเลยนะใช้เวลาจนถึงเช้าเลยนะ ไปเข็นไม้ไปเถอะ
ไม่ได้ยินเหมือนอะไรวิ่ง
อาหารนะ <laughs> มันคืออาหารเขามาเสิร์ฟแล้วเธอบริการเขาดีเสียงที่อะไรข้างหลังเขา
เออมาดีมาดีไม่กลัวแล้วจ้าไม่กลัวแล้วจ้า ไม่กลัวแล้วจ้าไม่กลัวแล้วจ้ามาจ้า
ตายเลย
เธอเขาตุยแล้ว
<laughs> เธอจะตายไหมอ่ะ
อืม
อ๋อเชี่ยครับแบกมันเฉยเลย
แต่ทำไม จะตายไปแล้ว
เขาย่างเนื้อไปแล้วเธอพอแล้วพอแล้วไม่ต้องสับพอแล้ว มาเผาอีกทีนี้ อร่อย อร่อยเหาะบอกเลยอันนี้เมนูอาหารป่าทุกคนรู้จักไหมเคยกินไหมอาหารป่าอาหารป่าเขาทำกันแบบนี้ อร่อยเลยนะท่านผู้ชมอันนี้เนี่ย แซ่บหลายแซ่บหลาย แล้วมากินอาหารนี่เธอตรงนี้เนี่ย ท่านผู้ชมผมสังเกตปัญหาละตอนนี้ปัญหาของเราคือ
ขอตัด
การหิวน้ำนะหิวน้ำหิวน้ำมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวต้องไปหาแหล่งน้ำและที่ทำน้ำนะท่านผู้ชมขอสร้างบ้านเสร็จผมจะไป หาที่ทำแหล่งน้ำนะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอตัดไม้ต้นนี้น่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะตอนนี้50อันแล้วเธอเหลืออีก30กว่าต้นนะเดี๋ยวเขาไปล่าอาหารให้โอเคไหม
เอามาเลย
เดี๋ยวไปหาให้เดี๋ยวไปหาให้ เอาอยากกินอะไรอยากกินเนื้ออะไรวันนี้สั่งเชฟมา
จ้า ขอไปริมทะเลริมน้ำแป๊บหนึ่ง เผื่อเจออะไรที่ อุ๊ย อุ๊ยเธอตัวอะไรวะ
เต่าหรือเปล่า
เธอ
โทเมโต้
ไม่ มานี่มานี่มานี่
ไหนอะไร
อุ๊ยเยอะเลย
เฮ้ยอาหารเธออาหาร เฮ้ย นี่ โอ้ผู้หญิงด้วยเธอมีตัวผู้หญิงเอาเธออีกแล้วเหรอ หนึ่งอ้าวเฮียอะไรล่ะ
ใหม่แป๊บ
เธอตายก็
ใช่
ปุ๊บนี่โหเธอนี่ไงเธอมันไม่ต้องหิวอาหารตายแล้วเธอนี่ไงอาหาร เมานะเธอมาเอามันไปเอากลับไปกิน <laughs> เจอแล้ว2ตัวซะด้วยอร่อยเลย เรียบร้อย แล่เนื้อเลย ท่านผู้ชม
น้องที่เดิน
ตอนนี้บ้านเราจะทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอีก2แท่งเท่านั้นนะอีกไม้2ท่อนอีกไม้2แท่งอีกไม้2ท่อนนะ
ตลอด
อาหารก็อุดมสมบูรณ์ดีนะเธอบ้านเราเสร็จแล้วที่รัก
ได
โอ้เปิ้ดประตูเปิดออกดูมีอะไรอยู่ไหมโอ้กด C save เลยเดี๋ยวเขาไปล่าเต่าอีกก่อนเราต้องทำที่เก็บน้ำเยอะๆจะได้มีน้ำกินนะมาขึ้นรถ <laughs> ขึ้นรถกัน นะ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  <laughs> ได้เฉยใช่ไหมไปได้ใช่ไหม
ไปได้เฉย
อ่าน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 ่าเอาหล่นหล่นหล่น
พี่ไคมูนใส่แว่น
พี่ไข่มูนี่แหละเด็กแว้นเก่าท่านผู้ชมรู้ป่ะ <laughs> แต่ทำเป็นอาหารไหมอันนี้หรือว่าจะเผาทิ้งเลย เผาละช่างมันเถอะ
ทำเป็นอาหาร เอ้า
เอาไปเอาอีกตัวมาดิเธอเดี๋ยวมาทำเป็นอาหารกัน
ถ้าเดินไปแล้วมันมืดเรา
ยังไม่มืดไปเลยจะเป็นไร เขาจะทำที่เก็บน้ำต่อ
กลัว เปิดประตูยังไงเนี่ย
เดินเข้าไปเลย จะตีดิบ้านพังเธอ
โอ้ เออ ชายหนุ่มสองคน อยู่ด้วยกันสองต่อ
<laughs> หนมนะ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 
อ๋อเออ
<laughs> หนมนะหนมนะ เฮ้ยตัวเหี้ยท่านผู้ชม ดูความแม่นพี่ไข่มูล <laughs> ไม่โดนไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงไม่โดนได้ไง เอ้ย ตรงหัวมันไม่มี hitbox นะท่านผู้ชมตรงหัวมันไม่มี hitbox แปลว่าผมแม่นอยู่แล้วนะแม่นแม่นแม่นจริง เฮ้ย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  เสียงอะไรวะท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยเสียงโคตรดังเลยเมื่อกี้ อ๋อไอ้เหี้ยหัวหน้าเผ่า มึงหัวหน้าเหรอไอ้สัส นี่ไงหัวหน้าเหรอ เออเขาเจอหัวหน้าเผ่า
ฆ่ามัน
เรียบร้อยแล้วล่ะ
ฆ่ามัน
แน่นอน
อ๋อตอนนี้เขากำลังทำการ
อ้าว
อืมเก่งนะเนี่ย
โอ้ยเชี่ยน่ากลัวมากเธอมันไม่ตายสักทีมันอึดมากเลยเธอ มันวิ่งลงทะเลไปเลย แล้วมันจะมีหลายตัวหาแม่งเหรอ
เดี๋ยว
หลายตัวมากเธอ ตรงนี้หมู่บ้านมันเลย สาม เรียบร้อย เจอ ฮอกอายฮอกอาย ตายซะเถอะไอ้เหี้ยเฮ้ยมันหลบได้ท่านผู้ชม อ๋อไม่โดนอีก
ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะจ๊ะ
เหี้ยแม่งท่านผู้ชม YouTube ให้ลงไหมเนี่ยอะไรแบบนี้เนี่ย
อ่ะ ชิบหายแล้ว
ไอ้เชี่ยแม่ง เอาซะแบบหมดแม็กเลย เฮ้ยเจอแล้วเจอ เราต้องทำ ที่ใส่นะท่านผู้ชมที่ใส่เมล็ดพืช ปึ๊บ นี่เขาเจอแล้วเธอของดี อันนี้แหละพืชที่อร่อยที่สุดในเกมนี้แล้วนะท่านผู้ชมสี ผลสีนี้นะไปตอนนี้ท่านผู้ชมเราได้พืชผักแล้วนะ โอเคพอเราได้พืชผักแล้วเราไปกลับบ้านดีกว่า ไปเดี๋ยวเขาไปปลูกผักก่อนนะที่รักเอ้ย ได้ที่ซ้อมยิงแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ ดูความแม่นของพี่ไคมูน ปึ๊บ นี่โดนเป้าตลอดแต่บอกเลย ดูเธอดูใจกลางเป้าอ่ะบอกเลย เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้พวกเราก็สร้างบ้านแล้วก็ว่าจะวางแผนทำกำแพงนะท่านผู้ชมแล้วก็สร้างเป็นอะไรว่าฟาร์มนะท่านผู้ชมฟาร์มผักแปลงผักได้แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะไม่ต้องทำอะไรมากนะมาดูมาสำรวจแล้วก็มาเจิมนะประสบการณ์การเล่นเกมในคอมของแฟนด้วยนะท่านผู้ชมเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะขอตัวลากันไปก่อนนะท่านผู้ชมสวัสดีครับสำหรับใครที่อยากดูอีกเรื่อยๆก็กดไลค์กด sub กันด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวรอ Minecraft สยองขวัญนะเดี๋ยวขี้แตกแน่นอนอันนี้ยังจะขี้แตกแล้วนะอันนี้ไม่กลัวเท่าไหร่นะมัน แม่งอาหารพวกเราอ่ะเธอพวกนั้นอ่ะเราไม่กลัวหรอก
นะคะไม่กลัวหรอกเฮ้ย
นะ จะไปกลัวได้ไงไปไปไปดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายสิบ๊ายบาย
บาย
ไป